ค่อยค่ำลงแลงแล้วทุกคน นึ่งข้าว นึ่งข้าวเหนียว กับห้องครัวสวนกล้วย ของสาวโส แซ่บนัวครัวไทย-ลาว สบายดีสาวโส
สบายดีจ้าทุกคน หวังว่ายังจื่อเราได้อยู่เนาะ
น่าจะลืมหมดแล้วล่ะ
แต่ว่า ยังจื่ออยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เราจะเฮ็ดเมนู เมนูหนึ่งที่ว่าเห็นอยู่ในฟีดเด้อเนาะบ่พิมพ์เนาะเขาเจ้าเริ่มตอนนี้ก็
ขึ้นฟีด
แม่นขึ้นฟีดก็จะเฮ็ดกันหลายหั้นน่ะ ชื่อเมนูคล้ายๆแบบเมนูเบิ้ลข้าวเลยนะทุกคนตอนนี้ เมนูก็คือ
หมูซีอิ๊ว
คั่วหมูสับ อ้าว
หมูซีอิ๊วไข่ตอก
หมูซีอิ๊วไข่ตอก
หรือว่าตอกไข่ใส่ เป็นเมนูที่ใหม่ๆทุกคน อาหารเมืองไทยคือเก่า อาทิตย์ละคลิป บางเทื่อก็2 อาทิตย์ต่อคลิปหนึ่ง เดี๋ยวสาวโสเตรียมอันวัตถุดิบก่อนทุกคน เครื่องปรุง
ซึ่งว่าเมนูนี้บ่เห็นมีหยังหลายบ่พิมพ์หลักก็จะมีแต่ผักเทียม หมูสับ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงตามนี้เลยทุกคนเอาใส่ซอสหอยน้ำมันซีอิ๊วแล้วก็จะมีซอสพริกนิดนึงนะทุกคน
อยู่หน้าโต๊ะนี่เลยเนาะ
แม่นแต่ว่าให้เขาเจ้ากินกับพริกน้ำปลาได้บ่พิมพ์ต้องได้เฮ็ดพริกน้ำปลาได้เนี่ย
แล้วแต่ถ้าว่าเรามักเผ็ดก็กิน แล้วเรากินแบบรสชาติแบบบ่ใส่พริกน้ำปลาลองเบิ่งก็ได้
โอเค
เดี๋ยวจะโซเกียมกระเทียมก่อนทุกคน เพราะว่าใส่นี่ก็ใส่แต่กระเทียมแม่นบ่
แม่นเมนูมีแต่กระเทียมนะทุกคนบ่ได้มีผักตัวอื่นหยังเลยนะตามที่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดมา
คันว่าใส่ บ่ลิ้นดีกว่า
แน่ <laughs>
สบายดีทุกคน คือเว้าหั้นแหละอาทิตย์ละคลิป อาทิตย์2 อาทิตย์ต่อคลิปหนึ่ง นานๆทีแวบไปแวบมานะทุกคน นึ่งข้าวเหนียวอยู่ตอนนี้ อย่าลืมพวกเราเด้อทุกคน โคตรอยากทำคลิปเลย อยากทำคลิปที่สุดเลย แต่มันเวลาบ่มี
เอาหม้อข้างบ่พิมพ์มาแล้ว
ยัง
อ้าว
สาวโสไปเอาหม้อข้างก่อนทุกคน
เดี๋ยวไปเกี่ยมเครื่องมาก่อนนะทุกคน
กระทะ ไป บรรยากาศตอนแลงทุกคนมื้อนี้สวนกล้วยก็แห้งแล้งละ <laughs> อยู่เมืองไทยเป็นได้ทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะแม่นแป๊บเดียวกันนี้นะบ่พิมพ์เบิ่ง เพราะว่ามันเป็นฤดูแล้งละ แต่ว่าอากาศยังหนาวอยู่ยังเย็นอยู่ดึกมาทุกคน อ่ะ นี่เลย บรรยากาศห้องครัวของเรา ห้องครัวชั่วคราว ตอนนี้ซาโซ่ก็ไปเอากระทะทุกคน ใช้เวลาไปเอากระทะเกือบ5 นาทีแล้วบ่มาแบบนี้ ทักทายสบายดีทุกคน FC อยู่เมืองไทยเด้แล้วก็อยู่ต่างประเทศเด้ที่ว่าติดตามพวกเราที่ว่าเป็นคนไทยแล้วไปอยู่ต่างประเทศนะทุกคน ทักทายทุกคนเลยเด้อ หลายๆประเทศกันเลยนะ นี่ก็เป็นเมนูเบิ้ลข้าวตามที่ซาวโซ่บอกว่าเบิ้ลข้าว เมนูที่ว่าเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าเปลืองข้าว <laughs> เดี๋ยวจะลองซิมเบิ่งนะทุกคน เมนู ผัดหมูสับซีอิ๊วไข่ตอกประมาณนี้แหละนะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขอเอาเข้าไปก่อน ອ້າວ เริ่มตั้งกระทะแล้วทุกคน ໄປ ມື້ນີ້ກໍເໝົາສອງອັນຫວດ ສອງເຕົາເລີຍ ໜຶ້ງເຂົ້າແດ່ ທຳອາຫານແດ່ທຸກຄົນ.
ໝໍ້ນີ້ຮ້ອນໄວຢູ່ດອກ.
ເປັນຊ່ອງຂອງບ່າວພິມໄປເລີຍບໍ?
ເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ພູດອະໄລເລີຍ.
ມາ ທຸກຄົນ ເລີ່ມແລ້ວ ໃສ່ນ້ຳມັນລົງໄປ.
<laughs> ເຫັນຄຸນມາລະ ແປງຊົງຜົມກ່ອນຄຸນ.
ສະບາຍດີ.
ຄຸນຫາຍໄປນານເລີຍ ຫົວກະລ້ານນະ ແປງຜົມກ່ອນ.
ໃສ່ກະທຽມລົງໄປກ່ອນເດີ.
ດຽວ
ມັນຢູ່ໄກໆນີ້ເດີລູກເດີ.
ໄປເດີ ມັນກະທຽມກະເດັນໃສ່. ເອົາ ຖືວ່າເຮົາໄດ້ເຮັດແນວໃດກ່ອນ ອະທິບາຍໄປ.
ດຽວຜັດກະທຽມໃຫ້ມັນຫອມກ່ອນນະທຸກຄົນ ແລ້ວສາວໂສຈະເລີ່ມໃສ່ໝູລົງໄປເລີຍ.
ໃຫ້ຄຸນກິນບໍ່?
ນີ້ ເຮັດປະມານຈານໜຶ່ງນະທຸກຄົນ.
ເປັນໝູສັບເນາະ ໝູສັບເອງ. ໂອ້ຍ ຫອມ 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 ຫອມກະທຽມ ກະທຽມທອດ ກະທຽມຜັດ.
ດຽວໄຂ່ເຮົາອອກກ່ອນທຸກຄົນ.
ທອດ ຜັດ ທອດ ທອດ
ທອດ ທອດ ຜັດ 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 ທອດ ທອດ.
ຄຸນກິນບໍ່?
ກິນບໍ່?
ກິນນຳກັນບໍ່?
ໂອ້ຍ ຢາກກິນ.
ໃສ່ພິກໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເຜັດ.
ໄປຢືນຫັ້ນ ຖ້າຈະຖ່າຍຢືນຫັ້ນ. ໂອເຄ ຫັນໜ້າມາພີ້. ໂອເຄ ທ່ານຄຸນກໍມາຊົນ ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ ຫຼືມາຊົນ ມາດື້?
ມາກຳລັງໃຈພໍ່ກັບແມ່.
ຫື ເວົ້າຫຍັງ?
ມາກຳລັງໃຈພໍ່ກັບແມ່.
ມາກຳລັງໃຈພໍ່ກັບແມ່ ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ ໃຫ້ຄຸນວ່າມາໃຫ້
ຄວາມໝາຍອັນດຽວຫັ້ນແຫຼະ.
ໃຫ້ຄຸນວ່າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈພໍ່ກັບແມ່.
ມາ ດຽວໝູເລີ່ມສຸກແລ້ວກໍປຸງກັນເລີຍນະທຸກຄົນ ໃຫ້ຕໍ່ເນື່ອງກັນເລີຍນະ. ໄມ່ ຄຸນຢູ່ດີ ໃຫ້ທ່າແມ່ກ່ອນເດີ.
ປຸງຕໍ່ເລີຍ.
ຊອດພິກໄປນິດໜຶ່ງ.
ຊອດພິກ ທ້ອງຮ້ອງແລ້ວທຸກຄົນ.
ຊີອິ້ວນະທຸກຄົນ. ຊອດຫອຍລົງໄປ.
ຖືວ່າບໍ່ມີພິກເລີຍເນາະ ບໍ່ມີ
ບໍ່ ບໍ່ມີ ຊ່ຳນີ້ແລ້ວອະພີ່.
ໂອ້ ຫອມແຮງ.
ໃຊ້ໄປເປັນໝູກະທຽມນະທຸກຄົນ.
ผัดไปเรื่อยๆ
แม่นถ้าหมูเขาสุกก่อนนะ
เอาบ่ได้เติมน้ำเหรอโซโซ
บ่ได้เติมเลยบ่พิมพ์
เออว่าสิเติมน้ำให้มันมีน้ำแฉะๆบ่มีหรอ
เด้ ไปเบิ่งเมนูได้มาแล้ว
มีก็บ่รู้
เดี๋ยวถ้าหมูสุกหนึ่งเราจะตอกไข่ลงไปนะบ่พิมพ์
กินก็คล้ายๆกับถ้าว่าเอาใบกะเพรามาใส่ก็เป็นผัดกะเพราหมู <laughs> เครื่องปรุง
แม่น
อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นเมนูใหม่ของอันอยู่ประเทศไทยหรือบ่ทุกคน เพราะว่าพวกเราไปเจอคลิปโดยบังเอิญอยู่ในแอปต่อๆนะทุกคน
แม่น หมูอันนี้สุกแล้วบ่
ผัดแป๊บนึงก่อน
ก็ต้องใส่น้ำมันสักนิดหนึ่งบ่ เพราะน้ำมันมันต้องเยิ้มๆนิดหนึ่งเดี๋ยวบ่พิมพ์พอต้องตอกไข่สักนิดหนึ่ง
แม่นบ่ใส่
มาทุกคนเข้าสู่กับบาจากการทำอาหารไปที่ว่า
ทำ
ไล่นะทุกคนบ่ได้ถ่ายคลิปก็คือว่าบ่ได้คั่วเลยนะทุกคน
อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเครื่องพริกแกงคันเฮ็ดเครื่องพริกแกงก็มีส่วนผสมหยังแด่ก็จื่อบ่ได้ละจำบ่ได้ละ
บ่ได้แล้วนะทุกคน มาเตรียมตอกไข่ใส่นะทุกคน สุกแล้วเนาะบ่พิมพ์แล้วหมูเนาะ
เสร็จแล้ว หมูนุ่ม ไข่ใส่จักหน่วย
จะซ่องนวลเลย กินซ่องคนนะทุกคน
ไข่ตอกไข่ตอกความหมายก็คือแบบหมูสุกแล้วตอกไข่ใส่
ใส่กระตา
นะ
คนบ่สิคนติ
คนนิดนึง
ไข่แตกเนาะ
ประมาณนี้นะ
ไฟแห้งไล่อันไหม้หม้อแล้วก็เป็นหม้อกระทะบาง
โอ้ไข่สุกเราก็น่าจะได้แล้วนะบ่พิมพ์ อุ้ยน่ากินแฮะทุกคนเป็นเมนูคล้ายๆเป็นเมนูข้าวจานเดียวนะ
โอ้ เตรียมราดเตรียมราด
นี่ทุกคน อุ้ยน่ากินแฮะ
เมนูง่ายๆบ่มีผักอีกเนาะ
บ่มี
อาจจะเป็นแบบคล้ายๆ
เน้นเนื้อเน้นเนื้อนะบ่พิมพ์
แบบเป็นอันเมนูอันนี้ก็ จานด่วนอาหารจานด่วน
แม่น มา
โอ้เรียบร้อยทุกคน
ถ้าตัวซันน่าจะได้แล้วนะ
เดี๋ยวนึงเอาจานก่อน ตักเลย นี่ทุกคน เขาทำแบบนี้เลยพวกเราไปเบิ่งคลิปมาทุกคนบ่ว่าหลายคนทำกินแบบนี้หรือบ่
ไม่
แต่ว่าที่แบบบ่มั่นใจคือซาโซบ่ได้ซีมก่อนนี่แหละ ตักราดเลย
ลืมขั้นตอนเลยทุกคนว่าต้องได้ซีมหาบ่ทันละ
น่าจะแซ่บแล้วแหละเพราะเครื่องปรุงก็สมส่วนอยู่ แต่ว่าอาจจะจืดตามมาพิมพ์เบิ่ง นี่ทุกคน อาหารจานด่วน
มาเสร็จแล้ว
คลิปนี้ก็ ขอแบบง่ายๆกันแล้วกันทุกคน นี่ มาเบิ่งพี่ แซง อ่ะเดี๋ยวซาโซซิม
มาเตรียมซ้อนมาแล้วทุกคน
เบิ่ง กิน
กินดี
หอมกระเทียม
หอม อุ้ย
กินง่ายๆทุกคนอยู่ง่ายๆ
แม่น เฮ็ดจานเดียวนะทุกคนกินนำกันเอานะแต่ว่าซ้อนก็มาแต่อันเดียว <laughs> มา ซอโซ่น่าจะเอิ้นเป็นหมูสับไข่ตอกแรกกว่า
หมูสับไข่ตอก
แม่นผัดหมูสับไข่ตอกนะทุกคน
หมูสับไข่ตอก รสชาติกลมกล่อม
เป๊ะแล้วทุกคน สาวกลางๆบ่จืดแล้วก็บ่
บ่เค็ม
รสจัดปานใดแม่นบ่เค็มแซ่บ
บ่จัดอยู่แล้วซะส่วนบ่มีมักเผ็ด
รสจัดคงมันไปทางเค็มนะ
รสเค็ม ลองซิมอันน่ะหมูกับไข่เพียวๆเบิ่ง
แซ่บ
ที่บ่ได้ใส่ข้าว
ฮะ พอดี
ถ้าว่าผู้ใดมักเผ็ดก็นี่ก็ใส่อัน พริกน้ำปลาเนาะ
พริกน้ำปลาซอสเด็ดเลยบ่พิมพ์
เดี๋ยวหลังจากปิดคลิปแล้วเราค่อยใส่
ต้องได้มี
เดี๋ยวคนนี้ก็กินแบบนี้เพียวๆนะทุกคน อาหารจานด่วนก็น่าจะเอิ้นได้เพราะว่าผัดแป๊บเดียวนะทุกคน มาเปลี่ยนกันซะโซ่ เดี๋ยวบ่พิมพ์กินก่อน
เดี๋ยวค่อยคำนึงก่อนนะทุกคน กำลังฟินเนาะ
คลิปนี้ก็ถ่ายยาวๆเร็วๆเลยทุกคนแบบ บ่เน้นตัดต่อนะ เน้นแบบความเป็นธรรมชาติ คือกับหน้าซาโซ่
ว่าไป
แมงวันมาละ ฝูงบินต่ำ นี่ข้าวเย็นทุกคนมา จัดไปทุกคนเดี๋ยวป้าพิมพ์จะข้อซีมันไข่กับหมูก่อน
รสชาติเป๊ะเลยนะทุกคนหมู แซ่บอีกแล้วฝีมือตัวเอง
แม่น เพราะเครื่องปรุงมันพอดีเลย Texture ของมันจะได้แบบ หมูมันจะนุ่มๆนะก่อนกรุบๆนุ่มๆแล้วก็พอซอสสับเป็นตอนบ่ได้แบบ สับละเอียดนะ
เฮ็ดเป็นแบบลูกเต๋านะทุกคน
แม่น มันจะได้ความกรุบความนุ่มของหมูแล้วก็ความเนี่ยก็ความละมุน ละลายในปากของไข่
ว้า
แบบมืออาชีพเนี่ยทุกคนแบบพรีเซนต์อาหาร
สังกาเนาะสังกาเนาะ แต่รวมเข้ากันเลยทุกคนแซ่บ
มัน มันน้ำไข่
แม่นบ่ได้เลี่ยนปานนั้นเนาะแต่ถ้าว่าตัดเลี่ยนต้องแม่นพริกน้ำปลาทุกคนอู้แจ่มเลยเข้ากันเลยแหละ
อือฮึ นี่ด้วยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ว่าเราได้ลอง
แม่น
อาหารไทยทุกคน
ซอสจะเอิ้นเป็นชื่อเมนูหมูสับกระเทียมไข่ตอก <laughs>
กินอิ่มตอนเย็น
ปั๊บเข้าไปอีกทุกคน
นะ
มา จัดกันต่ออีกตึมรอบหนึ่ง
หันหน้ามาเบิ่งเนี่ย มืด
มา
เหมือนกับพากันแบบมาลีมาซ่อนกินแอบกินอาหารทุกคน อยู่ป่า
เดี๋ยวนึงวาบไปครึ่งนึงแล้วนะทุกคน
อ่ะแซ่บหลายทุกคนไปลองกันเบิ่งผู้ใดยังบ่ทันได้ลองเพราะบางเมนูที่ว่าเขาเคยคั่วมา FC หลายคนก็ยังบ่เคยกินก็มี เมนูก็ง่ายๆทุกคนเครื่องปรุงก็ตามที่ซาโซ่ทำมันเลย แล้วก็ วิธีทำก็แป๊บเดียวผัดหมูผัดกระเทียมเข้ากันสุก ใส่อัน ไข่ลงไป
นะคือว่าวัตถุดิบก็บ่ได้ทุกคนก็บ่ได้มีส่วนผสมมันยังหลายอีกนะทุกคน
แม่น
ก็ถือว่า เมนูนี้ถือว่าง่ายเฮ็ดง่ายนะทุกคนแล้วก็แซ่บอีกนะทุกคน
ง่าย
เบิ่นเข้าหมดหม้อแน่นอน
นี่เป็นคลิปสั้นๆทุกคนกับการทำอาหารไทยเมนูนี้ นะขอบคุณหลายๆทุกคน <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปขอบคุณโดนละขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆกับ การเข้ามาชมคลิปของช่องซาโซนะ
แม่น
โซแซ่บนัวครัวไทยลาวนะทุกคนเกือบลืมไปแล้วชื่อช่องก็เรียกว่าเป็นซาโซครัว ป้าอ้อยเอ้ย
ปลากล้วย
ป้ากล้วย สาวโซขอบคุณขอบใจ
ทุกคนสาวโสก็ต้องขอขอบคุณหลายๆทุกคนที่ติดตาม ถ้าเบิ่งสาวโสเนาะถือว่าคลิปนี้จังได๋ก็ถือว่าจะเป็นสั้นๆง่ายๆแต่เราก็ตั้งใจเฮ็ดทุกคลิปนะทุกคนจังได๋ก็ฝาก FC เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของสาวโส
แม่นช่องของซาโซหั่นแหละซาโซแซ่บนัวครัวไทยลาวหั่นแหละอ่ะ
บ่จื่อชื่อช่องนะทุกคน
แม่นขอบคุณหลายๆทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อขอให้ทุกคนโชคดีเด้อบ๊ายบาย